พยาบาลให้นักชกผู้บาด
14 แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับทางแอปพลิเคชัน
ยามหลักเหลี่ยมฝีมือมวยจัดจ้านนะครับอาวุธมวยนี่ออกได้สุด
ไทยนะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอาวุธมวยไทย เซินเจียวหนังจิ๋วเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับ
ซ้อมอยู่กับพี่หนุ่มน้อยมือหัดใหญ่นะครับโดนแข้งขวาไปจังหวะฝีมือแน่เนี่ยยกนี้ก็มาโดนหมัดไปก่อนตัวเองไปปลายเหี่ยวนิดเดียวก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับ
ผุด้วยกันอีก 10 ปีนะครับ 21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ครับ แล้วก็ขอบคุณบริษัทจงไทยเจียนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัด จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนัง จิวเจิ้งอีชี่ โดยคุณสายชนชัยพัสกุลกันนี้ขอบคุณยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับสนุกแน่แล้วครับแบบนี้นะครับดูว่า
ยังใช้แผนตีหัวเข้าบ้านอยู่ครับพี่บอลครับ
ด้วยนะครับล็อกแล้วก็หมุนออกข้างเลยนะครับมีลูกขวางมาช่วยเอาละครับดูว่าประกายเพชรพยายามจะเบียดจะขย่มโอ้แต่ในก็ยังตีไม่ถนัดนะครับมวยเข่าอาชีพอย่างประกายเพชรเอาละครับตอนนี้เริ่มจะแลกกันแล้วนะครับใครดีใครอยู่เลยครับวงในโอ้
ครับโอ้ยแหมพอเดินเดินเร็วน่ากลัวเลยครับบวกเหมือนกันครับยิ้มสยามรวบรวบเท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 แหม
ผลครับมาต้องเดินครับเดินอยู่แล้วประกายเพชรโอสยามมาจังหวะสองแกนี่โอ้แล้วเวลาเข้าในมาชิงจับก่อนมาแล้วก็ตอนนี้ แต่ว่าเริ่มยกเสียบยก โตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมบริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัด
สยามประกายเพชรชักจะโมโหแล้วครับเดินเร็วขึ้นเบียดเข้าไปยิ้มสยามนี่ในก็ถือว่ายังไม่เป็นรองมากนะครับต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับยิ้มสยาม
ชุดนี้โอ้โหเริ่มขวางแหม่ตีได้ไหมยัดโอ้โหแกตีกาถึงหน้าเลยครับประกายเพชร อาการมวยยิ้มสยามโอ้ตอนนี้แหม่เริ่มจะยิ้มไม่ออกแล้วครับโอ้
ขณะที่ยิ้มสยามทีมงานนี่บอกให้ต่อยหมัดสับศอกเยอะๆนะครับแต่ว่าโอ้ลีลาสวยนะครับแต่ว่าต้องขยันกว่านี้นะครับต้องมีหมัดมีศอก
อย่าไปถอยเยอะครับ ต้องปักหลักออกอาวุธแรกด้วยครับเนี่ยครับอาวุธสวยเลยนะครับมีทุกอย่างด้วยครับ
ครับนี่ครับนักชกจากกงหลาพัทลุงครับโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มแข็งแกร่งจริงๆครับชนะคะแนนยิ้มสยามทอเทพสุดกวนแบบสนุกครับ พักแป๊บเดียว